สวัสดีครับ พบกับลุงขาวอีกครั้งวันนี้ยังอยู่กันที่พระเจ้าห้าร้อยชาติสำหรับวันนี้จะมาเสนอสองเรื่องรวดนะฮะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องพระอินทร์สร้างศาลา แต่ยังไงเสียก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ลุงขาวทุกท่านนะครับเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงขาวในการสร้างสรรค์ ชิ้นงานนะครับ เอาละครับเพื่อ ที่จะเข้าสู่ เนื้อหาของเรื่องพระอินทร์สร้างศาลาเรื่องมันมีอยู่ว่ามันมีมานพคนหนึ่งชื่อว่า มะคะเป็นลูกของผู้รากมากดีตระกูลผู้ใหญ่ แต่นี้ก็บ้านของเขาเนี่ย จะอยู่ตามแคว้ง ราชคฤห์ทีนี้พอมานพ มะคะเนี่ย เติบโตขึ้น เป็นชายหนุ่มรูปงามเลยเชียวเทียวแหละก็มีภรรยาทั้งหมดสี่คน น่าอิจฉา มีภรรยาถึงสี่คนทีเดียว คนแรกก็ชื่อนางสุชาดา นะคนที่สองชื่อนางสุธรรมา นะแล้วก็คนที่สามชื่อสุนันทา คนที่สี่เนี่ยมีชื่อว่าสุจิตรา ต่อมาเนี่ยมานพก็ คบหาสมาคมกับเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมด แล้วตัวเองก็มี โครงการนะที่จะทำนู่นทำนี่ ก็เลยได้คบเพื่อนมากมาย รวมแล้วเนี่ยก็มีเพื่อนที่เข้ามาอาศัยอยู่นะมาอาศัยอยู่กับมานพเลยนะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนฝูงกันทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองคน ก็ได้กำลังจากเพื่อนฝูงเนี่ยซึ่งต่างคนก็ต่างมีความรู้ความสามารถแตกต่างกันไป นะก็มาร่วมกัน มาร่วมกันสร้างถนนหนทางขุดบ่อน้ำสร้างศาลานะอันเกิดประโยชน์กับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมานะก็สร้างคุณประโยชน์แหละนะก็ถือว่าเป็นการรวบรวมสมัครพรรคพวกคบเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ทีนี้ภรรยาทั้งสี่คนของมัคคมานพเนี่ยนะฮะ ก็ได้เห็นสามี กับเพื่อนๆของสามีเนี่ย ทุกคนก็มี จิตกุศลมีเจตนา ช่วยกันสร้างสาธารณูปโภคกันขึ้นมา ก็เลย คิดว่า อืมเราก็น่าจะ ช่วยสามีเรา ที่จะสร้างอะไรให้มันเกิดประโยชน์ได้อยู่บ้าง ทีนี้เมียคนที่สองเนี่ยที่ชื่อนางสุธรรมมาเนี่ย ก็คิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าศาลาที่สร้างขึ้นนะฮะมีสมณะชีพราหมณ์เข้ามาใช้ประโยชน์กันก็อยากจะแต่งให้มันสวยงาม ก็เลยตัดสินใจนางสุธรรมมาก็เลยตัดสินใจ สร้างช่อฟ้าขึ้นมาประดับบนศาลา นะเพื่อให้ดู น่าอยู่ ก็สร้างช่อฟ้า ส่วนนางสุทันสุสุนันทานะครับภรรยาคนที่สามเนี่ย ก็เห็นว่าตัวเองก็น่าจะมี ความสามารถ ในการที่จะดูแลสร้างสระน้ำ เพื่อว่าให้ผู้คนสัญจรผ่านไปมา ได้ใช้ประโยชน์กันบ้าง นางสุนันทาก็เลยได้สร้างสระโบกครณีขึ้น ผมลุงขาวก็ไม่แน่ใจนะทำไมสมัยก่อนเวลาเขาเขียนกันเขาต้องเขียนว่าสระโบกครณีครณีขอไข่นะขอไข่รอเรือนอนเนนสระอีสระโบกครณีนะ นางสุนันทาก็สร้างสระโบกครณีขึ้น ส่วนนางสุจิตราภรรยาคนที่สี่เนี่ย ก็ชอบความสวยความงามชอบความร่มรื่น ก็เลยสร้างสวนอุทยานปลูกดอกไม้นานาพันธุ์เต็มไปหมดสวยงามสดชื่นเห็นแล้วสดชื่นในลูกตาสดชื่นในจิตใจ เหลือนางสุชาดาซึ่งเป็นภรรยาคนโต แล้วก็มีศักดิ์เป็น ลูกของลุงด้วย นะเป็นลูกของลุงของมัคคมานพ ก็เห็นว่าตัวเองเนี่ย เป็นภรรยาคนโต มีศักดิ์เป็น เป็นใหญ่ว่างั้นเถอะเป็นใหญ่เหนือมวลภรรยาทั้งปวง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นลูกสาวของลุงแท้ๆของมานพด้วย ตัวเองก็เลยไม่ต้องทำอะไรไม่สร้างอะไร วันๆเอาแต่แต่งตัวสวยงาม แต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามเดินโฉดฉายไปนู่นไปนี่ ไม่ทำอะไรเลยไม่สร้างประโยชน์ไม่อะไรเลย ก็อยู่ไป ทางมัคคมานพก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครจะทำไงก็ทำ ก็อยู่กันมาเรื่อยๆอยู่กันมาเรื่อยๆก็อย่างอยู่กันอย่างมีความสุขแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นภรรยาทั้งสี่ แล้วก็สหายทั้งสามสิบสอง สามสิบสองคน ก็อยู่กันมาสร้างนู่นสร้างนี่กันมาตลอด จนกระทั่งเวลาผ่านไปผ่านไปมนุษย์หน้าไหนก็ไม่สามารถที่ชนะกับเทพกาลเวลาได้ สุดท้ายวาระของชีวิตก็มาเยือนกันทุกคนนะครับก็ทยอยตายกันไปตายกันไป ทุกคนเลยนะครับที่เกี่ยวพันกับมัคคมานพ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือจะเป็นเพื่อนทั้งสามสิบสองคนเนี่ยนะ ที่ตายไปกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ นะฮะได้ไปเกิดสวรรค์กันทุกท่วนหน้า มัคคมานพเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มผู้นำในการพาสร้างสิ่งสาธารณูปโภคทั้งหลาย ในการทำบุญในการควบคุมทุกอย่าง มัคคามานพก็ได้ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์นะครับ ส่วนสหายของมัคคามานพสามสิบสองคนเนี่ย ได้มีความช่วยเหลือจริงใจในการช่วยเหลือมัคคามานพสร้าง สาธารณูปประโยชน์ให้กับ ชาวเมือง ทั้งสามสิบสองคนนี้ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวราช สามสิบสององค์เลยเป็นองค์แล้วนะตอนนี้ไปเป็นเทวราชเป็นองค์แล้ว ได้เกิดไปเป็นเทวราช ส่วนช่างไม้ที่เข้ามารับจ้างทำศาลาทำนู่นทำนี่นะรวมไปถึงช่างไม้ก็ได้กุศลด้วยนะฮะ ไปเกิดเป็นมาตรีเทพบุตร ช้างที่ใช้ลากเครื่องไม้มาสร้างศาลายังได้ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตรเลยนะครับสมัยนี้ก็ไม่มีช้างละ ก็ใช้แต่พวกรถแทรกเตอร์นะ ทีนี้ภรรยาทั้งสี่คนล่ะทำไงได้ไปเกิดเป็นอะไรล่ะ อ่ะเว้นภรรยาคนโตไว้ก่อนนะนางสุชาดายังไม่พูดถึง ภรรยาทั้งสามคนเนี่ย ได้ไปเกิดบนสวรรค์ คู่กับ พระอินทร์พระอินทร์ก็คือ มัคคมานพนะครับได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์ ส่วน ภรรยาทั้งสามเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นนางสุธรรมาสุนันทาสุจิตราเนี่ย ก็ได้ไปเกิดเป็นอัครมเหสีของพระอินทร์นะพระอินทร์มี เวชยันต์ก็คือปราสาทเนี่ยโอ้โหใหญ่โตสูงไปถึงเจ็ดร้อยโยกนะฮะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแก้วเจ็ดประการ มีเสาธงปักอยู่ที่ยอดปราสาทอีก เสาธงก็สูงขึ้นไปอีกสามร้อยโยชน์โอ้โหจะทำธงสูงขนาดนั้นทำไมก็ไม่รู้นะ รวมแล้วเป็น หนึ่งพัน โยชน์ด้วยอานิสงส์ที่ มานพได้สร้างศาลา มีเทวสถานเกิดขึ้น ก็เลยศาลาที่ นางสุธรรมา ได้ไปทำช่อฟ้าเนี่ยนะครับ ก็ได้อานิสงส์ร่วมไปด้วย สร้างช่อฟ้า ก็ได้ ก็ได้ศาลาช่อฟ้า อีกหลังหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ให้นางสุธรรมาเนี่ย ได้เข้าไปอาศัยอยู่บนสวรรค์ กว้างยาวห้าร้อยโยชน์ โอ้โหจะใหญ่มากขนาดนั้นเลยศาลานะนี่ขนาดแค่ศาลานะห้าร้อยโยชน์นะบนสวรรค์น่ะนางสุธรรมาก็ได้เทวสถานไปจากบุญของนางสุจิตา นะนางสุจิตาเนี่ย ได้สร้างสวนไว้ในชาติก่อนนะครับก็ได้เกิดสวนสวยงามขึ้นในบริเวณรอบๆวังเลยส่วน สวนนั้นน่ะก็ตั้งชื่อว่าสวนสุนันทานะฮะกว้างยาวห้าร้อยโยชน์เหมือนกัน มีสระโบกขรณียาวห้าร้อยโยชน์อีกสระหนึ่งเต็มไปด้วยดอกบัวห้าประการเต็มสระสวยงามไปหมดเลยขึ้นด้วยจากบุญนางสุนันทาที่ได้ขุดสระโบกขรณีไว้ในชาติก่อน ส่วนนางสุชาดาเนี่ย สุชาดานึกออกไหมครับสุชาดาคือภรรยาคนแรก ที่บอกว่าเอาดีแต่แต่งตัว นะดีแต่แต่งตัวเที่ยวไปเรื่อยบอกคิดว่าตัวน่ะมีอำนาจเหนือภรรยาทั้งปวงรวมทั้งเป็นหลานของเป็นลูกของลุง อ่าซึ่งเป็นลุงของมัคคามานพ ไม่ได้ทำอะไรเลย ฉาบฉวยไปฉาบฉวยมาแต่งตัวสวยไปวันๆ ไม่ได้เกิดมาบนสวรรค์กับเขาอะครับ ไปเกิดเป็นนกกระยางขาว ไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง เพราะไม่ได้ทำบุญอะไรไว้เลย ดีแต่แต่งตัวไปแต่งตัวมาเฉิดฉายไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้พระพระอินทร์เนี่ย พระอินทร์ซึ่งเป็นมัคคามานพไปเกิดนะก็เล็งเห็นด้วยตาทิพย์ สงสารนางสุชาดา ว่านางสุชาดาก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรขนาดนั้น เพียงว่าตอนตอนที่นางมีชีวิตอยู่เนี่ย นางไม่ได้คิดสร้างความดี ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้สร้างสาธารณูปโยคให้กับเพื่อนร่วมโลกเลย นะได้ไปเกิดเป็นนกกระยางอาศัยอยู่ที่ซอกเขา พระอินทร์เห็นแล้วก็เลยสงสาร ก็เลยเสด็จลงมาแล้วก็อุ้มนกกระยางซึ่งเป็นนางสุชาดามาเกิดเนี่ย ขึ้นไปดูบนสวรรค์ ให้เห็นความสวยความงาม ให้เห็นว่าทุกคนเข้ามาอยู่บนนี้อย่างมีความสุขกันละ แล้วก็สอนให้นาง นกกระยางเนี่ย รักษาศีลห้า ชาตินี้ก็รักษาศีลห้าแล้วกัน พอพานกกระยางอุ้มขึ้นไปเที่ยวดูสวรรค์ไปดูความเป็นอยู่ของคนอื่นจนทั่วหมดละ ก็พาอุ้มกลับมาส่งที่เดิม นกกระยางพอไปเห็น ไปรู้จริงเห็นจริงว่าเขาทุกคนที่เขาทำความดีเนี่ย ที่เขาบำเพ็ญเพียรที่เขาทำความดีช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาได้ไปเกิด อยู่ในภพภูมิที่ดีหมดแล้วไปอยู่บนสวรรค์ได้อยู่ปราสาทใหญ่โตมโหฬาร ตัวเองต้องมาเกิดเป็นนกกระยางโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ที่ซอกเขาในป่าแห่งเนี้ย พอเห็นอย่างนั้นแล้วตัวเองก็เลยปลงได้ก็ตัดสินใจ ถือศีลห้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย แล้วก็กินแต่ปลาที่ตายแล้ว กินแต่สัตว์ที่ตายแล้ว กินหอยกินกุ้งที่ตายแล้ว วันไหนถ้าไม่มีปลาตายไม่มีกุ้งตายไม่มีหอยตาย ก็ไม่ได้กินอะไร ก็ยอมอดอยาก เพราะว่าถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดเลย ไม่ปาณาติปาเลยนะครับมุสาก็คงไม่มุสาละเพราะเป็นนกกระยางไม่รู้จะไปมุสาใครละ อทินนาสุราพวกนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับรักษาจริงๆก็คือศีลข้อ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละ นางก็ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ไม่กินสัตว์ ที่มีชีวิตกินเฉพาะสัตว์ที่ตายแล้ว ถ้าไม่มีสัตว์ตายนางก็ยอมอดอยาก จนกระทั่งสุดท้ายนางก็ ตาย สิ้นบุญไป แล้ว นางก็ไปเกิดใหม่ ไปเป็นลูกสาวช่าง ช่างนี้มีชื่อว่าช่างทุก พอไปเกิดใหม่นางก็ไปรักษาศีลห้าต่ออีก พอนางเริ่มรู้ความโตขึ้นเนี่ยพอโตขึ้น นางจำความได้นางเริ่มรู้จักนู่นนี่นั่น นางก็มีจิตใจที่อยากจะถือศีลห้า ด้วยการถือศีลห้ามาตั้งแต่สมัยชาติที่นางเป็นนกกระยางอยู่เนี่ย นางมุ่งมั่นตั้งใจจริง มันก็เลยฝังเข้าไปในจิตวิญญาณของนางแหละ ก็เหมือนเป็น เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณนะฮะทุกคนนะผมเชื่อว่ามีนะมันจะมีฝังมาอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เวลาเรามาเกิดในโลกมนุษย์ณชาติปัจจุบันเนี่ยนะ เราจะเป็นลูกใครหลานใครก็แล้วแต่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดจะนิสัยใจคอยังไงก็แล้วแต่ กรรมพันธุ์แล้วก็สภาพสังคมที่มันหล่อหลอม คนเราเนี่ย มันเป็นไปได้ที่เราจะเป็นไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็คนใกล้ชิดของเรา แต่สุดท้ายแล้วยังไงเสียก็ตามแต่ มันจะมีความลึก อยู่ในจิตวิญญาณนะครับ ที่เป็นตัวของเราเอง มันจะเกิดขึ้นเอง อาจจะประมาณว่าผ่าเหล่าผ่ากอแหละทุกคนมีจะมีมากมีน้อย จะค้นพบไหมจะดึงออกมาใช้ไหม อย่างบางคนเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่เป็น ครอบครัวค้าขายอ่ะขายของกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด โอ้ยเก่งเลขเก่งเรื่องการค้าขายเจรจาหาสินค้ามาทำกำไร แต่ว่าไอ้ลูกคนนี้มันเกิดมาเนี่ย เราก็สอนให้มันขายของมันก็ขายได้นะ เออแต่ทำไม มันดันเล่นดนตรีเก่งทั้งๆที่มันไม่ได้เรียน มันหยิบขลุ่ยมามันก็เป่าขลุ่ยได้ มันหยิบนู่นหยิบนี่มันก็ได้พอไปเรียนอีกนิดหน่อยมันก็เก่งเลยทำไมมันเก่งดนตรีทั้งๆที่ญาติตระกูลเราไม่มีใครเล่นดนตรีเก่งเลยเนี่ย เขาเรียกว่ามันถูกฝังมาในจิตวิญญาณนะฮะเขาเรียกว่าพรสวรรค์ที่เราเรียกว่าพรสวรรค์แหละ เกิดมาก็จะมีพรแสวงแต่พรสวรรค์เนี่ยมันจะติดตัวมาเมื่อในอดีตชาติอันนี้ก็เหมือนกัน นางที่มาเกิดเนี่ยนะครับ นางที่มาเกิดนางสุชาดาเนี่ยที่ไปเกิดเป็น เป็นนก ไปเกิดเป็นนก กระยางขาว แล้วก็ถือศีลด้วยความจริงใจมุ่งมั่นตั้งใจถือศีลจนกระทั่งตัวเองต้องตายทิ้งกายหยาบที่เป็นนกกระยางขาวให้เน่าเปื่อยผุพังไป จิตวิญญาณตัวเองก็มาเกิดใหม่เป็นลูกสาวช่างทูลพอเริ่มรู้ภาษาคนขึ้นมาเริ่ม เริ่มรู้จักมีสติปัญญาขึ้นมา ก็แหมรักในการถือศีลเหลือเกิน นางก็ถือศีลนะนางก็ถือศีล นางก็ถือศีลมาตั้งแต่นางจำความได้เลยนะถือศีลห้ามาตลอดนะเป็นชาติที่สองละ เอาอีกแล้วพระอินทร์เล็งเห็นอีกแล้วนะฮะด้วยตาทิพย์ก็เลยเสด็จลงมาจากสวรรค์อีกด้วยความสงสารนะเพราะว่า ยังไงก็มีความผูกพันอะ นางที่มาเกิดเป็นลูกสาวช่างเนี่ย ถือศีลก็ไม่ทำบาปไม่อะไรเลย นะความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยเป็นลูกเศรษฐี นะก็ยากจนลำบากยากแค้น พระอินทร์เห็นดังนั้นก็เลยแปลงร่างลงมาเสด็จแปลงร่างลงมาเป็นพ่อค้าขับเกวียนมา ขับเกวียนมาก็มานิมิตทองคำให้เหมือนอ ลูกปัด บรรทุกมาในเกวียน บรรทุกลูกปัดมาในเกวียน เล่ขายมาในเมืองนั้นแหละ ทีนี้พอมีคนมาซื้อก็บอกว่า ไม่ขาย ลูกปัดเหล่านี้ จะขายให้กับผู้หญิงที่รักษาศีลเท่านั้น อ่ะทีนี้คนในเมืองไม่รู้จักสิ ใครจะถือศีล ใครจะถือศีลห้าได้ขนาดนั้น ก็ไม่มีใครที่มีคุณสมบัติ เพียงพอที่จะสามารถซื้อลูกปัด ของพ่อค้าจำแลงกาย มาขายได้ พ่อค้าก็ยังเล่ขายต่อไปเรื่อยๆ ก็เล่ขายไปเรื่อยเล่ขายไปเรื่อยใครมาขอซื้อก็บอกว่าท่านถือศีลหรือเปล่าถือศีลห้าไหม ถ้าท่านถือศีลห้า นะและเป็นผู้หญิง ท่านก็มาซื้อไป ผู้หญิงไม่ค่อยถือศีลห้านะฮะผู้หญิงสมัยก่อนในในในอดีตกาลนะนะฮะก็ยังไม่รู้จักศีลธรรมอะไรกันเท่าไหร่นักหรอกนะ ทีนี้ก็มีคำล่ำลือว่าลูกสาวของช่างทูลเนี่ย เกิดมาก็รักษาศีลมาตลอดละ ชาวบ้านก็เลยแนะนำพ่อค้าบอกว่าท่านลองไปหาบ้านช่างทูลดูสิ ลองเอาไปขายให้กับลูกสาวช่างทูลดู เพราะเห็นว่าลูกสาวช่างทูลเนี่ย เกิดมาก็ ถือศีลห้ามาโดยตลอดละ พระอินทร์ก็เลยขับเกวียนมาขับเกวียนไปจนถึงบ้านของช่างทูล แล้วไปเจอนะครับลูกสาวช่างทูลที่เป็นผู้ถือศีลห้ามา ตลอดชีวิต ตั้งแต่เกิดจนโตมา พระอินทร์ก็เลยนำทองคำเนี่ย มามอบให้กับลูกสาวช่างทูล เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับ เลี้ยงชีพ ต่อไป จะได้ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีลห้า ให้ตลอดรอดจนสิ้นอายุไขในชาตินี้ ลูกสาวช่างทูลก็รับไว้แล้วก็ได้ทองคำนั่นนะฮะค่อยๆทยอยขายไปเอามาซื้อเอามากินเอามาใช้แบบมัธยัสถ์ แล้วก็ถือศีลห้ามาตลอดเลย จนกระทั่ง ชีวิต กายหยาบความเป็นมนุษย์ ได้สิ้นสุดลงก็ได้ไปเกิดเป็นลูกสาวพญาอสูร ชื่อว่านาคสุชาติอ่ะหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมถือศีลมาตั้งสองชาติแล้วยังไปเกิดเป็นลูกสาวอสูรอีกอ่ะก็ฟังกันต่อแล้วกันนะครับ ก็ไปเกิดเป็นลูกสาวพญาอสูรชื่อว่านาคสุชาติ อยู่ในเมืองอสูร อือหือ ด้วยความที่นางเนี่ย มีบุญญาธิการส่งจากที่นางถือศีลมา สองชาติแล้วเนี่ยถือศีลห้าศีลห้าเองนะซึ่งเราก็ถือได้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ นางก็มีรูปร่างผิวพรรณงดงามงามยิ่งกว่านางเทพธิดาบนสวรรค์ซะอีก สวรรค์ชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบชั้นเนี่ย ว่ามีความงามเลอเลิศประเสริฐศรีแล้วเนี่ย ยังงามสู้พญาอสูรที่ชื่อว่าเป็นลูกสาวของนาคสุชาติไม่ได้เลยเพราะว่าแกถือศีลมาติดต่อกันสองชาติด้วยความตั้งใจจริงนะครับตั้งใจจริงถือมาจนกระทั่งสิ้นอายุไข ทีนี้ต่อมาพอลูกสาวของอสูรเนี่ยที่มีความงามแบบโอ้โหงดงามเหนือเทพธิดาบนสวงสวรรค์ทุกชั้นเนี่ย โตเป็นสาวละ ผิวพรรณผุดผ่องหน้าตาสวยงามนะครับ พญาอสูรก็เลยพอเห็นลูกสาวตัวเองโตจนกระทั่งแบบว่า แตกเนื้อสาวเปี้ยๆแล้วอ่ะ ก็เลยประกาศให้เลือกคู่ทีนี้พระอินทร์รู้เข้าสิ พระอินทร์รู้เข้าว่ามีการประกาศให้เลือกคู่ลูกสาวอสูร พระอินทร์ก็คือคู่ครองของ นางสุชาดาตั้งแต่ครั้นเป็นมัคขมานพแล้วล่ะนะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอดไม่ว่าจะมาเกิดเป็นนกกระยาง มาเกิดเป็นลูกสาวช่างทูล นะก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอด วันนี้มาเกิดเป็นลูกของพญาอสูรนาคสุชาติ ทำไมพระองค์ถึงจะปล่อยปละละเลยล่ะ พระเองก็เลยเสด็จ แปลงจำแรงร่างตัวเองให้เป็นอสูรแก่ มายืนร่วมอยู่ที่นอกที่ประชุมยืนอยู่ ทีนี้พอถึงเวลาเลือกคู่ขึ้นมาเนี่ย วิธีเลือกคู่ของเขาเนี่ย ก็คือให้นางสุชาดาเนี่ย โยนพวงมาลัยไปให้กับคนที่นางคิดว่านาง พอใจ ที่จะเอามาเป็นคู่ครองของนาง นางก็ถือพวงมาลัยเดินดูบรรดาชายอสูรทั้งหลายที่มาเข้าร่วมพิธีไม่ว่าจะเป็นอสูรจากเมืองนู้นเป็นเทพอสูรจากเมืองนี้ รวมทั้งอสูรทั้งหลายที่มาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยหนึ่งในนั้นก็มี องค์อินทร์ ที่แปลงร่างมาเป็นอสูรแก่ยืนอยู่ข้างนอกนะยืนอยู่นอกข้างนอกโน้นไกลๆเลยพอนางสุดาดานางสุชาดามองไปเห็นอสูรแก่ ปุ๊บ ก็นึกรักขึ้นมาทันทีเลยเอ๊ะทำไมนางสุชาดา หน้าตาสะสวยผิวพรรณอร่ามขนาดนั้น เห็นอสูรแก่แล้วถึง ต้องตาต้องใจเกิดความหลงไหลก็นี่แหละครับก็เพราะว่าความผูกพันนะครับความเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ ชาติปางก่อนไม่ว่าจะมาพบปะกันด้วยความแตกต่างกันยังไงก็ตามนะครับ ด้วยความผูกพันทางจิตวิญญาณน่ะมันก็ทำให้สื่อรักเกิดขึ้น นางสุชาดาก็เลยเสี่ยงทายคงจะไม่เรียกเสี่ยงทายอ่ะ น่าจะตั้งใจ ตั้งใจโยนพวงมาลัยไปให้กับ อสูรแก่ซึ่งเป็น พระอินทร์แปลงร่างมา พออสูรแก่ได้รับพวงมาลัยปุ๊บ ก็เลยประกาศ ให้กับบรรดาอสูรทุกตัวตน ว่า บัดนี้นางสุชาดาได้เป็นของเราถูกต้องตามประเพณีแล้ว ก็คือประกาศให้โลกอสูรรู้แหละ ว่าบัดนี้ตัวเขาเองอ่ะ กับนางสุชาดาเนี่ยได้ เป็นคู่ผัวตัวเมียกันถูกต้องตามประเพณีทุกอย่างแล้ว ไม่ถือว่าเป็นการผิดบาปใดๆทั้งสิ้น ว่าแล้วก็อุ้มนางสุชาดาปุ๊บแล้วก็เหาะขึ้นไปในอากาศเลย ระหว่างที่เหาะขึ้นไปในอากาศแล้วเนี่ย ร่างกายของ อสูรเฒ่าเนี่ย ก็มาลายหายไปกลายกลับมาเป็นพระอินทร์ แล้วก็ประกาศเสียงดังว่า อันตัวเรา คือท้าวหัสนัยเทวราชผู้เป็นใหญ่ บนดาวดึงส์สวรรค์ แล้วก็รีบเหาะหนีไปเลยนะครับพอประกาศให้บรรดาอสูรทั้งหลายรู้แล้วเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทวราชนะครับ แล้วก็เหาะหนีไปหนีไปต่อเลย พวกพอพอพวกอสูรรู้ว่าอ้าวนี่มันพระอินทร์แปลงร่างมาแต่งงานกับลูกเราแต่งงานกับพวกเรานี่นานะครับก็โกรธแค้นลุกไล่ติดตามไปเลยนะครับเพราะว่า พระอินทร์เทวดาบนสวรรค์เนี่ยไม่ไม่ได้ถูกกันกับอสูรด้านล่างอยู่แล้ว พวกอสูรก็ไล่ไปเลยนะฮะไล่ติดตามไปเลยนะฮะไล่ติดตามพระอินทร์ไป พระอินทร์ก็อุ้มนางสุชาดาเหาะไปจนกระทั่งไปถึงจุดที่ นัดให้เวชยนต์เวชยนต์ก็คือรถเทียมด้วย ม้าอาชนัยนะครับเป็นม้าสวรรค์ได้ขึ้นรถ เวชยนต์ แล้วก็ให้เทพสารถี รีบขับพาหนีเพื่อที่จะเข้าไปที่ พระตำหนักของพระอินทร์ ระหว่างทางที่กำลังวิ่งรถไปนะครับเส้นทางบนสวรรค์เนี่ยที่จะต้องวิ่งไปที่วังของพระอินทร์เส้นทางที่วิ่งไปเนี่ย ก็ได้ยินเสียงลูกครุฑร้องอยู่ ลิบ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 เนี่ยฮะร้องเต็มไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าพระอินทร์เลยคิดว่าถ้าหากว่าเราให้ เวชยนต์เนี่ย วิ่งไปตามเส้นทางเนี้ยของสวรรค์เนี่ย ก็จะต้องไปทับเหล่าบรรดาลูกครุฑตายกันเป็นแน่แท้ เพราะนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้พอคิดอย่างนั้นแล้วก็เลย สั่งการให้กับทาง เทพสารถี บอกให้หยุดเวชยนต์แล้วให้กลับรถ วิ่งย้อนกลับไปทางเดิมเพื่อที่จะอ้อมไปขึ้นอีกด้านหนึ่งเพราะว่าวัง วังของพระอินทร์เนี่ยอยู่บนสวรรค์อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุทางเทพสารถีเนี่ย พอได้รับสั่งจากพระอินทร์เนี่ย ก็เลยหยุดรถ แล้วก็ยอมกลับรถมาแล้วก็ทูลกับพระอินทร์ว่า ท่านองค์อมรินทร์ ถ้าหากว่าเรากลับรถย้อนกลับไปทางเดิมเนี่ย เราจะต้องไปเจอกับพวกอสูร แล้วด้วยจำนวนที่อสูรมากมายที่กำลังติดตามขึ้นมาเนี่ย ท่านอาจจะต้องเสียทีและอาจจะต้องเสียชีวิตพระอินทร์ก็บอกไม่เป็นไร ถึงแม้เราจะตายก็ ก็ช่าง แต่เราจะยอมให้ ราชยนต์ กับกำลังของ อาชาไนยเนี่ยเข้าไปเหยียบทำร้ายบรรดาลูกครุฑไม่ได้ เราต้องรักษาชีวิตพวกเขาไว้ หากเราจะตายก็สุดแท้แต่บุญที่ได้สร้างมา ว่าแล้วก็สั่งให้เทพสารถีเนี่ย เอาเวชยนต์ ขับย้อนกลับมาทางเดิมพอเวเวชยนต์กลับลำแล้วก็วิ่งมาด้วยความเร็วสูงย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ยฮะ ก็สวนกับพวกอสูรแต่ไกลเลยพวกอสูรก็แลเห็นว่า เฮ้ย พระอินทร์เนี่ย ได้กลับรถเวชยนต์แล้วย้อนกลับมาทางเดิม เข้าใจว่าพระอินทร์เนี่ย คงจะยกพวกบนสวรรค์น่ะ ลงมาเพื่อจัดการกับอสูรเป็นแน่แท้ละ เห็นทีจะไม่ดีเป็นแน่เพราะว่า อสูรน่ะ ถ้าว่า เทวดาไม่กี่ตนเนี่ย ไม่กี่องค์เนี่ย ก็พอที่จะฆ่าได้ แต่ถ้ายกทัพสวรรค์ลงมาขนาดนั้นเนี่ย เหล่าบรรดาอสูรคงจะรับมือไม่ไหวแน่ ว่าแล้วก็กลัวตายเลย หันหลังกลับหนีแตกกระเจิญกลับเข้าไป ที่แดนอสูรทั้งหมดเลย พระอินทร์ก็วิ่งรถมาก็อสูรก็กลับไปกันหมดละ ก็บ่ายหน้ารถกลับไปทางเหนือมหาสมุทรขึ้นสู่ดาวดึงส์ชั้นสวรรค์ พอขึ้นไปแล้วก็ไปมีรับสั่งให้ตั้งด่านรักษาดาวดึงส์ไว้ทั้งหมดห้าด่าน ด่านหน้าเนี่ย ให้ตั้งอยู่ที่ตีนเขาพระสุเมรุ ก็คือจุดที่ตั้งอยู่บนหลังมหาสมุทร ให้เป็นด่านนาคให้เหล่าบรรดานาคเนี่ย เป็นผู้คุ้มครองดูแลด่านตรงนี้ก็คือนี่คือเรื่องเรื่องเรื่องที่เขาเขียนขึ้นมาใน ในตำนานนะในตำนานห้าร้อยชาติ ก็คือบรรดามหาสมุทรที่เมืองมนุษย์เนี่ยแหละก็จะเป็นด่านแรก ที่จะเป็นประตูขึ้นไปสู่สวรรค์ที่นาคจะดูแลอยู่ พอสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นอีกด่านหนึ่ง ด่านนี้จะให้พญาครุฑเป็นผู้ดูแลปกป้องรักษาด่านเพื่อไม่ให้ ศัตรูลุกล้ำเข้ามาบนสวงสวรรค์ได้ พอสูงจากด่านครุฑขึ้นไปก็เป็นด่านกุมพันจากด่านกุมพันขึ้นไปก็เป็นด่านยักษ์ แล้วก็มีด่านเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งห้านะฮะ ให้ควบคุม ทั้งสี่ทิศเลย นะครับให้เท้าจตุโลกบาลคุ้มกันด่านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่สวงสวรรค์นี่แหละสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สูงเป็นลำดับลำดับขึ้นไป ซึ่งตัวของดาวดึงส์จริงๆอ่ะตั้งอยู่บนยอดเขาสุเมรุ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม วัดตรงไป ทั้งสี่ด้านเนี่ยกว้างด้านละหมื่นโยชน์ว่างั้นเถอะสูงจากพื้นดินนะว่างั้นนะในหนังสือเขียนนะ สูงจากพื้นดินก็คือพื้นที่มนุษย์อาศัยอยู่เนี่ยแหละ ขึ้นไปถูสวงสวรรค์ที่ องค์อมรินทร์อยู่เนี่ย มีความสูงถึง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ตั้งอยู่ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้น่าเขาเขียนว่างี้ด้วยนะตั้งอยู่ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็อยาก ก็อยากจะรู้นะว่าเวลา เขาส่ง ยานอวกาศขึ้นไป บนดวงดาวต่างๆเนี่ย มัน ไอ้แปดหมื่นสี่พันโยชน์เนี่ยระยะทางมันขนาดไหน ไอ้บรรดายานอวกาศทั้งหลายเดินทางถึงไหม ถ้าถึงก็จะเจอเทวดานะ น่าจะไกลน่าดูเลยนะฮะ แปดหมื่นสี่พันโยชน์เดี๋ยวผมจะลองไปหาเปรียบเทียบดูนะว่า หนึ่งโยชน์มีความยาวเท่าไหร่นะฮะ เพราะนั้น แปดหมื่นสี่พัน โยชน์จากพื้นดินไปจนถึงที่อยู่ของพระอินทร์เนี่ยระยะทางมันไกลขนาดไหนนะครับเรื่องนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาก็มาสรุปตอนท้ายไม่ได้อะไรมากก็สรุปแค่ว่า ต่อมาภายหลังเนี่ยม้าตรีเทพสารถีเนี่ยม้าตรีเทพม้านะ ม้าตรีเทพสารถีที่พาพระอินทร์หนีพวกเหล่าอสูรเนี่ยต่อมาเกิดเป็นพระอานนท์นะครับ ส่วนตัวพระอินทร์นั้นนะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าก็จบเรื่องนี้ในชาดกเท่านี้นะครับ อืมก็ฟังเพลิน เล่าเพลิน สรุปแล้วนิทานเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่มองเห็นชัดที่สุดเลยก็คือการถือศีลการถือศีลห้าเนี่ยเพียงแค่ศีลห้าเท่านั้นเอง ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำจริงๆนะฮะในชาติเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเราเกิดมาเนี้ยเรารู้อยู่เนี้ยนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิสัยที่ถูกฝังอยู่ในจิตวิญญาณชาติหน้าเราก็คงได้ถือศีลห้าอีก และชาติต่อไปเราก็คงจะได้ดิบได้ดีไปเรื่อยๆนะครับ ได้ดิบได้ดีไปเรื่อยๆก็เลยก็เลยตัดสินใจว่า นิทานเรื่องนี้ น่าจะปลูกฝังสอนให้เรา ถือศีลห้า โอเคลุงขาวบอกว่าจะเล่าสองเรื่องรวดใน การพบปะครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าเฉพาะเรื่ององค์อินอมรินทร์เรื่องเดียวเนี่ย ก็ล่อไปครึ่งชั่วโมงละนะครับ งั้นเดี๋ยวลุงขาวขออนุญาต ยกยอดอีกเรื่องหนึ่ง นะครับไปอีกช่วงหนึ่งแล้วกัน สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังกันจนจบเรื่องนะครับมาติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับลุงขาวมาตลอดนะครับขอบคุณครับ